สวัสดีครับ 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 ผมโจ้นะครับ รับจดทะเบียนสมรสคนไทยกับคนพม่าและชาวต่างชาติทุกสัญชาตินะครับ วันนี้เป็นวันที่ 28 เมษายน ปี 2566 นะครับ วันนี้นะครับก็ มีการนัดจดทะเบียนสมรสนะครับ ทั้งหมด วันนี้ ทั้งหมด 8 คู่สมรสนะครับ จริงๆมีทั้งหมด 12 แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่สะดวกวันนี้ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ วันนี้ผมเองก็ ที่นัดไว้นะครับ ทั้งหมด 8 คู่สมรสนะครับ เอกสารก็จะอยู่ในมือผมนะครับเนาะ ก็จะมี เอกสารนะครับใบโสดนะครับ แล้วก็ ผมเองนะครับ ก็จะพาคู่สมรสนะครับ ตั้งแต่ทำใบโสดนะครับ มาจากประเทศพม่า นะครับ และก็พาคู่สมรสมาจดทะเบียนสมรสด้วย พร้อมเป็นพยานอะไรให้เรียบร้อยนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่28 ก็เป็นเลขสวยนะครับ จดทะเบียนทั้งหมด 8 คู่สมรสนะครับ ก็จะใช้เวลา ไม่นานนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับเนาะก็ ถ้าคู่สมรสท่านใดนะครับ อยากจะติดต่อสอบถามนะครับ ผมเข้ามาก็สามารถ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0985070957 นะครับนะตรงนี้ก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ ก็มาคุยกันก่อนนะครับ จะดำเนินการหรือไม่ดำเนินการก็ไม่เป็นไรอยู่ที่ตัวท่านนะครับเนาะก็ผมเองก็พร้อมดูแลตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำอยู่แล้วนะครับ เนาะอ่ะวันนี้ก็ ผมเองนะครับ วันนี้นัดประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายโมง แต่ว่าตัวผมเนี่ยจะมาก่อนเวลานะครับ อย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากอะไร เวลาที่เรา ทำการจดทะเบียนหรือว่าระหว่างรอเนี่ยนะครับ เราจะมาคุยนะครับ กันว่า เราจดทะเบียนสมรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะดำเนินการอะไรต่อนะครับ ยกตัวอย่างเช่น1นะครับ การเปลี่ยนวีซ่านะครับ จากวีซ่าแรงงานเป็นวีซ่านอนโอหรือวีซ่า ครอบครัวสัญชาติไทยนะครับ2การทำทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนะครับ ใบทร13หรือว่าทะเบียนบ้านสำหรับชาวต่างชาตินะครับ3นะครับ เรื่องของ การขอถือสัญชาติตามสามีนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าการโอนสัญชาติจากสัญชาติเมียนมามาเป็นสัญชาติไทย หรือสัญชาติอื่นมาเป็นสัญชาติไทยนะครับเนาะว่ามีเอกสารอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนยังไงระยะเวลาเท่าไหร่นะครับเอกสารหลักๆที่ต้องมีนะครับเนาะ รายละเอียดต่างๆนะครับ เนาะ แล้วก็ สุดท้ายนะอันนี้ผมพูดถึงคร่าวๆนะสุดท้ายเรื่องของ กรณีถ้าเป็นสามีเนี่ยเป็นคนไทยกรณีถ้าเป็น ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะครับในการจดทะเบียนสมรสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผู้หญิงนะครับที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย สามารถเบิก จ่ายสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลนะครับได้ก็เหมือนคนไทยทุกอย่างเลยนะครับตรงนี้ ก็เรามาคุยรายละเอียดกัน นะครับ อ่ะแล้วก็ สุดท้ายแล้วกันอีกสุดท้ายอีกนิดนึงสุดท้ายก็เวลาเราจดทะเบียนสมรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้หญิงเนี่ยนะครับเราสามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับลดหย่อนภาษีได้หมายถึงว่าเราจดทะเบียนสมรสเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามีรายได้เกิน150,000ต่อปีนะครับเราต้องเสียภาษีทีนี้เราก็สามารถลดหย่อนภาษีได้โดย มีภรรยาเป็นชาวต่างชาตินะครับก็ลดหย่อนได้ 60,000 บาทนะครับตรงนี้ผมก็จะมาเอาเอกสารให้ดูในเรื่องของภงด.ภาษีเงินได้บุคคลหรือบุคคลธรรมดานะครับก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าลดหย่อนได้ยังไงนะครับลดหย่อนยังไงตรงไหนทำยังไงนะครับเนาะก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกด ไลค์กดหัวใจกดแชร์นะครับนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโจ้นะครับ